พี่เคย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งตัดชุดไทยนะคะ สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะไซส์ใหญ่พิเศษเนาะรอบอกนะคะ เสื้อไซส์นี้นะคะ รอบอก ห้าสิบ นิ้วค่ะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงตัวนี้นะคะ รอบเอว สี่สิบสอง นิ้วตัดได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบาย เลือกใช้ผ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าไทยลายแพรวาเซตนี้สีฟ้าราชินี เซตนี้สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาไซส์ใหญ่พิเศษราคาเซตละ สามพันสามร้อย บาท ไซส์ใหญ่พิเศษราคาเซตละ สามพันสามร้อย บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ใส่นะคะ คุณลูกค้าขารอบอกเนาะเริ่มต้นที่อก สามสิบสอง ใช่ไหมสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง อะไรประมาณนี้ราคาจะอยู่ที่ชุดละ สองพันแปดร้อย บาท คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ เลือกตัดเป็นแขนกลีบบัวสวยมากๆด้วยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณพี่วิสรุตนะคะ อยู่อำเภอเกษตรวิสัยนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาช็อปที่หน้าร้านเนี่ยแหละเดี๋ยวนะคะจัดส่งไปให้นะคะ เหมือนที่ต้องบอกมาก่อนได้คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกมารับสินค้าทางร้านสามารถจัดส่งสินค้าให้คุณลูกค้าได้ทั่วไทยเลย ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราสามารถจัดส่งสินค้าให้คุณได้เช่นเดิมค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะวันนี้คุณพี่เลือกใช้นะคะ เป็นผ้าตัดชุดเซตนี้ค่ะ เลือกใช้เป็นผ้าตัดชุด คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสีฟ้าราชินี คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดเซตนี้ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าเห็นไหมจ๊ะตัดออกมาแล้วสวยไหมตัดออกมาแล้วสวยมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สั่งตัดเหรอ สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขานำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์สแกนที่ คิว อาร์ Code ในตอนนี้ได้เลยค่ะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามา จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้นุ่มตัดให้ก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะชุดไทยที่นุ่มใส่อยู่วันนี้นะคะ จะเป็นนะคะชุดไทยนะคะ ชุดผ้าไหมลายสาเกต สีม่วงจะเป็นสีม่วงเข้มๆเสื้อจะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ชุดนี้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องราคาชุดละ สองพันแปดร้อย บาท ราคาชุดละ สองพันแปดร้อย บาท ถ้าไซส์ใหญ่พิเศษจะราคาชุดละ สามพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งตัดได้เลย เหมือนคุณพี่วิสรุตอย่างเงี้ย ถ้าคุณพี่วิสรุตสั่งตัด โดยเลือกใช้ผ้าเซตนี้จะราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะ ตัดได้ตัดสบายเลย แล้วแต่คุณลูกค้านะคะ แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยว่าชอบเสื้อชุดไหนที่นุ่มสวมใส่ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาวันนี้คุณพี่นะคะ เลือกใช้เป็นผ้าตัดชุดลายแพรวาสีฟ้าราชินี ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีฟ้าราชินีเป็นอะไรที่สวย แล้วก็ระมุนตามากๆ สีสวยไฮโซสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆ ตัดเย็บออกมาได้สวยระมุนสุดๆเลย คุณลูกค้าคะ เหมือนที่นุ่มบอกสั่งซื้อผ้าไปแล้ว คุณลูกค้าได้ผ้าถึงผ้าเรียบร้อย คุณลูกค้ากำลังจะส่งที่ช่างใช่ไหมคุณลูกค้าบอกช่างเลยนะ บอกว่าให้อัดผ้ากาวก่อน ให้อัดผ้ากาวก่อนนะคะ คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวนะคะ เพื่อที่จะยึดเนื้อผ้ากับผ้ากาวให้อยู่ด้วยกันก่อน เวลาเราตัดผ้าจะได้ไม่หดนะคะ คุณลูกค้านะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบาย คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะเอวสามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปดอะไรคุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ผืนนี้คุณลูกค้าคะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าติดตะขอเอวสี่สิบสองเริ่มต้นมาก่อน เริ่มต้นที่ เอว สี่สิบสอง คุณลูกค้าขานี่ไงติดได้เลยสบายมากๆคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยนะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size นะคะคุณลูกค้าขาจากนั้นเราก็จะติดตะขอตัวที่สองค่ะอยู่ทางด้านนอกแบบนี้คุณลูกค้าขาเป็นไงคะสวยงามมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แจ้งแค่รอบเอวรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงวันนี้อยู่ที่สามสิบห้านิ้วความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วค่ะคุณลูกค้าขาใส่สวยใส่ดีใส่พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีฟ้ามองหาชุดไทยสวยๆคุณลูกค้าขาคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะเดี๋ยวน้องตัดให้ยินดีค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะได้มีชุดไทยสวยๆไว้สวมใส่นะคะในช่วงเทศกาลงานบุญเนาะคุณลูกค้าขาสวมใส่งานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งตัดได้เลยค่ะยินดีค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดได้เลยนะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆใส่ได้เลยค่ะงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวก็จะเป็นงานในช่วงงานบุญกฐินด้วยจะได้มีชุดไทยสวยๆไว้สวมใส่ติดต่อสั่งตัดนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยติดต่อสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันยินดีค่ะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเนื้อผ้าแบบว่าถ้าคุณลูกค้าชอบเนื้อฝ้ายนุ่มๆนะถ้าคุณลูกค้าชอบเนื้อฝ้ายนุ่มๆคุณลูกค้าเลือกผ้าไทยลายแพรวานะไปตัดออกมาแล้วสวยไฮโซมากๆรับรองเลยคุณลูกค้าค่ะใส่แล้วสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าชอบผ้าฝ้ายที่มีสัมผัสเนื้อฝ้ายมีความนุ่มมีความหนาแบบเนี้ยคุณลูกค้าเลือกเนื้อนี้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบแบบว่า ไม่ชอบผ้าที่แบบว่าหนาไม่ชอบผ้าที่แบบสัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันหนักๆอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่เหมือนที่นุ่มใส่ตอนนี้เลยคุณลูกค้าใส่นะคะเลือกใช้นะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องเหมือนที่นุ่มใส่ตอนนี้เลยเนื้อผ้าเหรอคะคุณลูกค้าคะเนื้อผ้ามันเงาใส่สบายค่ะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเข้าทรงอ่ะมันเข้าทรงเพราะว่ามันเป็นแบบด้วยด้วยเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าแบบบางเบาใส่สบายนะคะคุณลูกค้าขาแต่ไม่ได้แบบบางจนเกินไปนะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็ไม่ได้หนานะของเราจะอยู่กลางๆเพราะว่าเราอัดผ้ากาวพอเราอัดผ้ากาวนะคะก็จะทำให้ผ้านะคะมีน้ำหนักนะคะคุณลูกค้าขาแล้วทิ้งตัวสวยและที่สำคัญมากไปกว่านั้นมันเก็บทรงเข้ารูปสวยงามมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้เดี๋ยวนุ่มตัดให้คุณลูกค้าขาชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทนุ่มเลือกใช้นะคะเป็นผ้าตัดชุดลายสาเกตผ้าตัดชุดลายสาเกตจะราคานะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสวยมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับผ้าตัดชุดลายสาเกตเซตนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้คุณลูกค้าขาอย่าลืมเลือกตะกร้านะนุ่มมีตะกร้าแถมให้ฟรีใบสีเหลืองค่ะหรือว่าจะเป็นสีเทาดำคะหรือว่าจะเป็นสีชมพูคุณลูกค้าเลือกได้เลยคุณลูกค้าชอบใบไหนคุณลูกค้าชอบใบไหนจ๊ะชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะรวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ทางร้านมีให้นะคะมีผ้านะคะสวยๆแล้วของเรานะคะยังมีของขวัญของฝากนะคะเป็นตะกร้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อเนาะผ้าไปตัดเองนะคะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าเลือกตะกร้าไปด้วยเลยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่าถ้าคุณลูกค้าบอกว่าชอบงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยให้นุ่มตัดให้บอกได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะคุณลูกค้าขาชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทค่าผ้าพร้อมค่าตัดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะนุ่มใส่เสื้อนะคะรอบอกสามสิบหกนะคะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่ะคุณลูกค้าใส่เท่าไหร่นะคะรายละเอียดส่งรายละเอียดมาเลยเดี๋ยวทางร้านเราตัดให้นะคะรวมไปถึงคุณลูกค้าอย่าลืมสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้นะแจ้งชื่อนะคะคุณลูกค้าขาแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาตัวนี้ คอวี แต่งแขนเป็นแขนกลีบบัวเพราะว่าถ้าเป็นแขนสั้นธรรมดาจะเป็นเหมือนที่นุ่มใส่โอเคตัวนี้แต่งแขนกลีบบัวนะคะเป็นคอวีคุณลูกค้าขารอบอกห้าสิบนิ้วตัดได้สบายมากๆคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าส่งรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นวงแขนนะคะความยาวเสื้อความยาวแขนคุณลูกค้าขารอบอกคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้ยินดีมากๆคุณลูกค้าขายินดีมากๆขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะเสื้อตัวนี้สีฟ้าราชินีสวยหวานมากๆสวยหวานละมุนสุดๆคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณนะคะคุณพี่วิสรุตนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ก็นะคุณลูกค้าแบบอันนี้อันนี้เป็นความลับนิดนึงเป็น secret นะคะก็แบบว่าตัดเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะมาช็อปนะคะมาที่ในปั๊มปตทนะคะมาในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชใช่ไหมอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์คุณลูกค้ามาทำธุระใช่ไหมคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าเห็นร้านแม่มะลิผ้าไทยมีคุณหุ่นยืนอยู่ใส่ชุดนี้แหละสวยมากคุณลูกค้าว่าตัดให้หนึ่งตัดให้หนึ่งชุดหน่อยนะคะจะตัดเป็นเซอร์ไพรส์คุณแม่คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆวันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่สวยถูกใจเดี๋ยวมาสั่งตัดเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าเรามีช่องทางไลน์อะไรกันหมดละเดี๋ยวเรามาสั่งตัดเพิ่มเติมได้ยินดีค่ะยินดีมากๆนะคะให้ให้เราได้ตัดนะคะชุดไทยสวยๆในรูปแบบของร้านแม่มะลิผ้าไทยสักหนึ่งชุดถ้าคุณลูกค้าใส่แล้วสวยใส่แล้วถูกใจเดี๋ยวเราค่อยมาสั่งตัดเพิ่มเติมได้ทางร้านยินดีมากๆนะคะจะส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะกดติดตามกด subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นุ่มด้วยกดกระดิ่งนะคะคุณลูกค้าคะแล้วกดคำว่าทั้งหมดนะเวลานุ่มมีโปรโมชั่นหรือว่านะคะมีรีวิวสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะรวมไปถึงของขวัญของฝากนะคะที่มีเข้ามาเพิ่มเติมนะคะจากกลุ่มชุมชนนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะได้พบเจอพบเห็นก่อนใครๆจะได้เลือกก่อนเลยเนาะคุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าแปด พันสี่ร้อย รีวิวในวันนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามชมคลิปทุกคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเปิดเห็นคลิปแม่มะลิผ้าไทยกดไลค์ไว้ก่อนเลยโอเคนะคะชอบถูกใจนะคะสั่งซื้อสินค้าก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อไปจะมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ชมอีกบ้างเดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยค่ะ